ครับก็สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ครับเว็บไซต์ ToysMarketOnline นะครับผมก็จะมารีวิว สินค้าสวยๆให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันอีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้จะมารีวิวเป็นเวสป้าพ่วงข้างนะครับผม ตัวนี้ทางร้านเราได้อ่าคิดค้นนะครับ และทำมาเพื่อให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับผม นี่ครับ เท่ไม่เหมือนใครนะครับผมเป็นพ่วงข้างจะเป็นลายคิตตี้นะครับ เนี่ยแล้วก็เป็นเวสป้าตัวนี้เป็นเวสป้าลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะครับผม นี่ครับสีฟ้าสดใสมากครับ นี่ครับ มีล้อให้สามล้อนะครับ เป็นล้ออะไหล่นะครับผมนี่ฮะสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับสามารถเปลี่ยนกับล้อนี้ได้นะ ถ้าสมมุติล้อนี้สึกแล้วก็เปลี่ยนเป็นล้ออ่าล้อนี้ได้นะครับ หรือสลับล้อก็ได้นะหน้าหลังนะครับผม นี่ฮะที่นั่งเด็กก็ตรงพ่วงนะครับก็มี belt คาดนะครับกันตกพวงมาลัยหมุนเล่นได้นะครับ แต่ว่าล้อจะไม่หมุนนะครับผมเนี่ย หมุนเล่นเฉยๆนะครับแล้วก็เป็นสวิตช์อ่าแบบหลอกๆนะครับ นี่นะส่วน นี่ครับตัวเวสป้านะครับก็นี่ครับ สามารถเล่น ยู เอส บี ครับผมสวิตช์เดินหน้าถอยหลังสวิตช์เปิดปิดเป็นแบบกุญแจนะครับคันเร่งนะฮะ แล้วก็รูชาร์จนะครับผม แล้วก็มีที่ชาร์จให้นะครับตัวนี้สองมอเตอร์แบตเตอรี่สิบสองโวลต์นะครับผม ก็สามารถชาร์จกับไฟบ้านทั่วไปนะครับผม ตัวเวสป้ารับหนักได้ประมาณ หกสิบกิโลนะครับผมตัวพ่วงก็ประมาณสามสิบนะครับ ก็รวมๆก็ประมาณเกือบแปดสิบกิโลนะครับผม นะฮะนี่ครับ ก็เสียบตรงนี้ได้เลยนะครับนี่นะ แล้วก็ชาร์จกับไฟบ้านนะครับ นะฮะก็ มี อ่าจอบอกไฟสถานะแบตตรงนี้นะครับ กุญแจมีให้สองดอกนะครับมีดอกสำรองกับดอกตัวจริงนะครับผมอันนี้คันเร่งนะครับเดินหน้าถอยหลังนะฮะกุญแจนะครับเสียงแตรนะครับ แล้วก็เสียงเพลงนะครับผม ครับก็คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมที่เบอร์ศูนย์แปดห้าครับ ศูนย์สี่สองสี่เก้าสามศูนย์นะครับย้ำนะครับศูนย์แปดห้าศูนย์สี่สองสี่เก้าสามศูนย์นะครับ ทางเราก็มีบริการจัดส่งกันด้วยนะครับผม ยังมีบริการหลังการขายครับรับซ่อม และจำหน่ายอะไหล่จักรยานนะครับผมราคาเป็นกันเองเลยนะครับ ก็สนใจหรือข้องใจใดๆก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับ หรือเข้าชมสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทอยมาร์เก็ตออนไลน์ ดอท คอม ได้นะครับ ก็วันนี้ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมเนาะ ถ้าทางเรามีสินค้าใหม่ๆก็จะมารีวิวให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงนี้สวัสดีครับ